บิ๊กทองภูมิทำเซอร์ไพรส์กลางงานประมูลเพชรสวมแหวนขอไฮโซชูชัยเป็นแฟนพร้อมจูบปากหวานปิดท้ายต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เอามากๆครับกลางงานประมูลเพชรครั้งใหญ่หลังหนุ่มบิ๊กทองภูมินะครับคุกเข่าขอไฮโซชูชัยเป็นแฟนพร้อมกับประโยคสุดซึ้งแบบสะเทือนใจเรียกได้ว่ากลายเป็นโมเมนต์ที่ทำให้ทั้งงานนะครับฮือฮาเอามากๆเมื่อบิ๊กทองภูมินักแสดงหนุ่มกล้ามแน่นทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอไฮโซชูชัยชัยฤทธิเลิศเจ้าของธุรกิจเพชรชื่อดังเป็นแฟนกลางเวทีงานประมูลเพชรสุดหรูครั้งนี้ในขณะที่ทุกคนนะครับจับตาอยู่ที่การประมูลเพชรมูลค่ามหาศาลจู่ๆบิ๊กทองภูมินะครับกลับสร้างโมเมนต์หวานต้องบอกว่าทั้งซึ้งทั้งสะเทือนใจด้วยการคุกเข่าต่อหน้าไฮโซชูชัยพร้อมกับได้สวมแหวนแบบสุดโรแมนติกแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องอึ้งหนักกว่าเดิมก็คือครับประโยคซึ้งที่หนุ่มบิ๊กนั้นเอ่ยขึ้นกลางเวทีว่าเธอรวยแล้ววันนี้ฉันไม่ต้องการอะไรจากเธอฉันอยากจะให้เธอและถ้ายังไม่พีคอีกนะครับไม่พอแค่นี้ยังมีช็อตจุ๊บปากแสนหวานต่อหน้าทุกคนในงานอีกด้วยงานนี้เรียกเสียงกรี๊ดกันทั้งงานประมูลเพชรทำเอาโลกออนไลน์นะครับร้อนเป็นไฟเพราะแฟนๆนั้นต่างสงสัยว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือการแสดงในงานโดยมีทั้งคนเข้ามาร่วมเชียร์และร่วมแสดงความยินดีและกับอีกฝั่งที่ยังลังเลใจครับว่านี่เป็นเพียงเซอร์ไพรส์เพื่อความสนุกหรือเปล่าอ่ะไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบไหนนะครับแต่หากว่ารักครั้งนี้คือเรื่องจริงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันไปเลยจ้า
จะได้หายอาย
ว้าว เริ่มตรงนี้
เป็นแฟนกับเราไหม
อุ้ย คือบอกก่อนนะคะ อันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะ มีแค่
เป็นเป็นเป็น
เออเริ่มเนาะ
ชัวร์นะ แต่เราขออย่างเดียวคืออยากทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตให้มีความสุขโอเค
โอเคครับ
โอเคงั้นขอให้ทุกคนมาส่งคุณ